สวัสดีค่ะ แอนจะมาสอนวิธีอ่านข่าวในแอปนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ดูคลิปนี้ก่อนก็ได้นะคะ ส่วนวิธีสมัครให้กดมาหน้านี้ค่ะ นี่ค่ะ ใส่โค้ดเชิญของเพื่อนนะคะ คือตัวนี้เป็นโค้ดของแอนเองค่ะ ให้ใส่โค้ดนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ โค้ดนี้ค่ะ เป็นโค้ดของแอนเอง ส่วนวิธีถอนนะคะ แต่ตอนนี้ของแอนยังถอนไม่ได้ แล้วแอนจะมารีวิวการถอนอีกครั้งในคลิปหน้านะคะ ถ้าใครอยากกดติดตามช่อง YouTube ของแอนก็กดติดตามได้เลยค่ะ ส่วนลิงก์เฟซ ลิงก์ไลน์ แล้วก็ลิงก์กลุ่ม แอนจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างคลิปนี้เลยนะคะ อ่านข่าวด้วยลิงก์อยู่ในกลุ่มไลน์ค่ะ กลุ่มเฟซก็มีให้กดเข้าไปได้เลยนะคะ ตัวนี้แอนจะเข้าอ่านข่าวให้ดูนะคะ ว่าทำยังไง คือ กดตรงนี้นะคะ เห็นตรงนี้ไหมคะ ที่เป็นกลมๆนี่นะคะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง ตรงนี้นะคะ ก็คือเลื่อนขึ้นมาค่ะ ให้วงกลมนี้เต็ม นี่ค่ะ เลื่อนขึ้นมาเลยค่ะ อ่านไปด้วยก็ได้นะคะ เลื่อนขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ ให้ตรงนี้เต็มค่ะ เลื่อนขึ้นมา ยังไม่เต็ม เลื่อนกลับลงมา นี่ค่ะ ลิงก์กลุ่ม ลิงก์ไลน์ คลิปหน้าแอนจะรีวิวการถอนนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งกันไว้ค่ะ นี่ค่ะ กดรับเลยค่ะ 50 เหรียญ แต่ละข่าวจะได้ 50 เหรียญต่อข่าวนะคะ นี่ค่ะ ก็ทีนี้แอนจะขออนุญาตเข้าไลน์ เข้าไปดูกลุ่มไลน์ของเรานะคะ ตอนนี้แอนก็มาถึงหน้าไลน์แล้วนะคะ เราก็กดเข้ากลุ่ม กลุ่มนี้เลยค่ะ กลุ่มนี้เลยค่ะ กดเข้ากลุ่มเลยค่ะ คือด้านบนตัวนี้จะเป็นงานโพสต์นะคะ กลุ่มโพสต์ของเราก็มี ถ้าใครสนใจก็กดเข้ามาในกลุ่มมันจะมีลิงก์ให้อยู่นะคะ สองกลุ่มนี้ค่ะ กดเข้ากลุ่มอ่านข่าวเลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ จะมีคนมาส่งลิงก์ให้เราอ่าน เราก็กดเข้าลิงก์เลยค่ะ ลิงก์ไหนก็ได้ ข่าวจะเริ่มที่ 2 สตางค์นะคะ เส้นสีเขียวตรงนี้ให้หายไปก่อนนะคะ ค่อยแคป นี่ค่ะ รอค่ะ รอให้เส้นสีเขียวหาย ถ้าเส้นสีเขียวนี้ยังไม่เต็ม ถ้าแคปก็คือไม่ผ่านนะคะ ก็คือรอให้เส้นสีเขียวตัวนี้เต็มก่อน เราค่อยแคปนะคะ ต้องรอให้สีเขียวเต็มค่ะ ให้เต็มแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เต็มแล้ว รอให้หายไปค่ะ ตอนนี้ยังไม่หายค่ะ อันที่จริงในกลุ่มก็มีคลิปอ่านข่าวแบบนี้ด้วยลิงก์ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็กดเข้ามาในกลุ่มได้เลยค่ะ ตอนนี้เน็ตแอนมันช้ามาก มันยังไม่ สีเขียวยังไม่หายเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูคลิปที่อยู่ในโน้ต กดเข้าตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เลย กดเข้าเลยค่ะ นี่ค่ะ เข้าไปที่โน้ตนะ คือตัวแรกจะเป็นลิงก์ส่งงานค่ะ เลื่อนลงเลื่อนตัวมาตัวนี้ จะเป็นกลุ่ม กดเข้าลิงก์ประชุมคุยกัน เรื่องอะไรต่างๆ คุยกันได้ทุกเรื่องนะคะ สมาชิกที่เข้ามาใหม่ ให้อ่านข่าวตรงนี้ค่ะ จะมีทิ้งไว้ให้10ข่าวนะคะ ส่วนอันนี้เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับตอนถอนเงินค่ะ คือตัวนี้จะเป็นกลุ่มที่เสียค่าสมัครนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ที่อยู่ในหน้าจอตรงนี้ ส่วนนี้เป็นวิดีโอ ช่อง YouTube ของแอนเองค่ะ กดติดตามไว้นะคะ คือตัวนี้ก็เป็นลิงก์ Facebook แอนค่ะ ตัวนี้เป็นสำหรับคนที่เสียค่าสมัครนะ ถ้าใครสนใจก็สอบถามคนในกลุ่ม หรือไม่ก็สอบถามแอนได้ ส่วนตัวนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับการเล่นเกมนะคะ คือจะลงเป็นบางวันค่ะ แอปนี้จะเป็นลิงก์อ่านข่าวด้วยลิงก์นะคะ ถ้าใครอยากสมัครต่อจากแอนก็สมัครได้ คนที่อายุต่ำกว่า 18 ปีก็คือสมัครฟรีค่ะ ถ้าคนที่สูงกว่านั้นก็คือ ขั้นต่ำ 600 บาท สูงสุด 1,000 บาทนะคะ จะเป็นรายปีค่ะ ถ้าใครสนใจก็ถามแอนได้นะ ส่วนตัวนี้จะเป็นรายละเอียดงาน ตัวก่อนๆนะคะ ในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่ง อันนี้ก็เป็นลิงก์ส่งงานนะ ส่วนคลิปวิดีโอก็คือตรงนี้ค่ะ เรามากดดูกันเลยนะ ฟังนะคะ จะได้เข้า
สวัสดีค่ะ จะมาสอนวิธีอ่านข่าวให้ลูกทีมนะคะ เห็นลิงก์นี้ไหมคะ คืองานแอนจะส่งลงในกลุ่มให้ทุกวันนะคะ และเราก็เข้ามากดอ่านเองได้เลยค่ะ กดเข้าลิงก์เลยค่ะ รอให้เส้นสีเขียวที่อยู่ด้านบนที่กำลังวิ่งอยู่นี้นะคะ หายไปค่ะ ถ้าหายไปแล้วให้เลื่อนขึ้นมาเลยค่ะ เลื่อนขึ้นมาจนหน้าสุดท้าย แล้วค่อยแคปนะคะ บางคนก็ให้เส้นสีเขียวนั้นยังไม่หายแต่แคปเลย คืองานไม่ผ่านนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้คือผ่านค่ะ ถ้าใครสงสัยอะไรหรือไม่เข้าใจให้สอบถามแม่ทีมนะคะ หรือไม่ก็ถามแอดก็ได้ค่ะ งานเราก็มีแค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ถ้าใครไม่เข้าใจอะไรให้สอบถามแอนนะคะ ส่วนลิงก์กดเข้ากลุ่มแอนจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ